ครับไฮโลเจ้ามือขั้นเทพ แนะนำครับลูกเต๋าครับ วันนี้แนะนำ แบบรีโมท2 เม็ดนะครับ มี3 เม็ดก็มี2 เม็ดก็มี1 เม็ดก็มีนะครับแต่วันนี้แนะนำ เป็นรีโมท2 เม็ดนะครับ อันนี้เป็นขั้ว52ครับ2 เม็ดนะครับเนี่ย ไม่ติดไม่ดูดนะครับ ครับวางลงก็ไม่ดึงไม่อะไรนะครับ เล่นง่ายนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเหล็กแต่ไม่ดูดนะครับพวกกรรไกร เงิน เหรียญ5เหรียญ10นะครับ ไม่ดูดนะ อันนี้เป็นขั้ว6เกี่ยวครับ อันนี้เป็น52ครับ เป็นเขย่าเป็นวัดดวงได้ทั้งคืนนะครับตัวนี้ ลูกไม่หนักครับลูกมันเบา เด้งไปเรื่อยนะครับเป็นลูกวัดดวงเลยครับ แต่เวลากดก็แค่ได้งาน เดี๋ยวผมตั้งหน้านี้ให้ดีกว่าเนี่ยจะกดให้ดูครับ กดให้ดู เดี๋ยวถอยไป สักระยะ ไกลนิดนึงครับเพื่อจะดูสัญญาณว่ามัน กดได้ไหม2 เมตร3 เมตรนะครับแถว2แถว3นะครับ ยืนอยู่ไกลๆก็สามารถกดได้นะครับเดี๋ยวผมตั้งไว้2 3 4นะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดูนะครับ ถอยมาไกลนิดนึงนะครับ ถอยมาไกลนิดนึงก็กดนะครับ จะได้ไหมครับตั้งไว้2 3 4นะครับ ก็เป็น6 6 3นะครับ ตัวนี้จะเป็น6ตัวนี้จะเป็นเอี่ยวนะครับ ถ้าเป็นเม็ด52ก็เหมือนกันตัวนี้จะเป็น5ตัวนี้จะเป็น2นะครับ แบบลูกไม่ดึงไม่ดูดนะครับ ทำได้ทุกหนนะครับอยากได้3หน2 3หน3 3หน4 3หน5 3หน6หน8 4หน4หนครึ่ง5หนนะครับ ทักมานะครับ ทำให้ได้หมดครับจะลองตัวนี้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นขั้ว52นะครับ ขั้ว52เดี๋ยวจะกด เดี๋ยวลองตั้ง4 4 3แล้วกันนะ ยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวผมจะกดเอา2ครับ มันเป็นรีโมท2 เม็ดนะครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะกด B นะให้มันได้2นะครับ เพื่อประหยัดเวลานะครับถ้า ทำ YouTube นานมันก็ลงยากเนาะ ทำให้ดูครับ เมื่อกี้ลูกนี้เป็น6เอี่ยวกดให้ดูแล้วกด6เดี๋ยวชุดนี้จะกดให้เป็น2นะตั้ง4 4 3นะ ถอยมา พานี้ถอยมานิดหนึ่ง ประมาณเนี่ย3-4 เมตรเนี่ย 3-4 เมตรกดได้สบายนะครับไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วงว่าจะ กดไม่ได้นะครับ ตั้ง443นะครับ เราก็สามารถกดเป็น5เป็น2แต่รอบนี้ผมบอกว่าผมจะกดเอา2ก็เป็น224นะครับ3เม็ดก็ได้นะครับทำ2เม็ดก็ได้เม็ดเดียวก็ได้นะครับทักมานะครับ ทางไฮโลเจ้ามือขั้นเทพนะครับทำให้ไปตามคิวนะครับ บางคนทักมาว่าอยากได้พรุ่งนี้เมื่อลืนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าช่างก็ทำ อยู่คนเดียวนะครับต้องรอสักนิดนึงนะเอาชัวร์ๆก่อนนะครับ ครับสนใจก็ทักมาครับเอาไป กดดูเล่นนะครับใครเครียดไม่ได้แนะนำให้ไปเล่นการพนันนะ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจับเอานะครับ โอเคครับสนใจก็ทักมานะครับ